มันจะมีบางครั้งใช่ไหมครับคุณผู้ชมเวลาที่คุณผู้ชมถ่ายรูปในบางสภาวะแสงนะครับเช่นสภาวะที่แสงมาจากหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบนี้นะครับแล้วมันจะมีลายคลื่นสั่นๆแบบนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมบางคนก็เข้าใจว่ากล้องเสียใช่ไหมครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ใช้สมาร์ทโฟนทุกท่านครับผมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ในโหมดกล้องถ่ายรูปของมือถือ Oppo เอฟ เก้า นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอย่างที่เห็นกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเมื่อต้นคลิปนะครับแต่จริงๆปัญหานี้เกิดกับกล้องทุกรุ่นทุกแบรนด์แม้กระทั่งกล้องใหญ่ๆกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับก็จะเจอเอฟเฟกต์นี้กันหมดเพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมไปนะครับในคลิปที่เกี่ยวกับการถ่าย slow motion เนี่ยในออฟฟิศหรือว่าในที่มีแสงหลอดไฟทำไมมันเห็นไฟกระพริบนะครับก็เพราะว่าหลอดไฟที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับมันกระพริบอยู่ที่ความถี่ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับแล้วก็โหมด slow motion นะครับมันมี frame rate ที่สูงมากสูงจนเห็นการกระพริบของหลอดไฟนะครับแต่ทีนี้การถ่ายรูปด้วยโหมดธรรมดามันก็มีโอกาสเห็นคลื่นของหลอดไฟหรือว่าการกระพริบของหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเวลาที่คุณผู้ชมถ่ายในแหล่งกำเนิดแสงที่มีแสงจากหลอดฟลูออเรสเซนต์มากๆเนี่ยมันก็จะเกิดคลื่นกระพริบนะครับหรือว่าในตอนนั้นเนี่ย speed shutter มันมากกว่าหนึ่งส่วนหกสิบนะครับมันก็จะเห็นการกระพริบของหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมแต่นั่นก็ไม่ใช่สาระสำคัญเลยนะครับที่คุณผู้ชมจะต้องจำกันนะครับวันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหานี้เบื้องต้นนะครับถ้าเราเลี่ยงไม่ได้ในการที่จะถ่ายในสภาวะแสงฟลูออเรสเซนต์แบบนั้นนะครับเราจะตั้งค่ายังไงนะครับให้คลื่นของหลอดไฟเนี่ยมันหายไปนะครับคุณผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับคุณผู้ชมไปกันเลยครับผมปึ๊บ โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในโหมดกล้องถ่ายรูปนะครับในส่วนของกล้องหลังนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นคลื่นเลยใช่ไหมฮะตอนนี้เนี่ยแหล่งกำเนิดแสงโดยตรงเลยก็คือหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบนี้นะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นกล้องอะไรเนี่ยก็จะเกิดเอฟเฟกต์อย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับในที่นี้ผมจะใช้มือถือ Oppo เอฟ เก้า ในการสาธิตตัวอย่างนะครับสิ่งที่ผมจะทำอยู่เสมอนะครับถ้าเป็นโหมดกล้องธรรมดาไม่ว่าจะถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอนะครับผมจะจิ้มค้างไปที่หน้าจอนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีการล็อกโฟกัสขึ้นมานะครับแล้วคุณผู้ชมจะเห็นเครื่องหมายตรงนี้นะครับไอคอนบวกและลบนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือการปรับลดแสงแบบง่ายๆนั่นเองนะครับพอเราจิ้มค้างที่หน้าจอแล้วเนี่ยเพื่อล็อกโฟกัสแล้วนะครับมันจะมีฟังก์ชันนี้เสริมขึ้นมาให้คุณผู้ชมแตะที่ไอคอนบวกลบตรงนี้นะครับจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้นะครับคุณผู้ชมมันจะเป็นการชดเชยแสงแบบง่ายๆครับคุณผู้ชม ในที่นี้เราจะเพิ่มแสงขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมเพื่อชดเชยกับเอฟเฟกต์ที่มันเป็นคลื่นกระพริบอยู่ตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าเมื่อถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันจะชดเชยจนเราไม่เห็นการกระพริบแล้วนะครับหรือว่าเห็นน้อยมากๆนะครับ แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมก็คือการตั้งค่าในโหมดผู้เชี่ยวชาญนั่นเองนะครับเราจะเข้าไปในโหมดผู้เชี่ยวชาญกันเลยนะครับปึ๊บโอเคโหมดผู้เชี่ยวชาญนะครับฟังก์ชันการตั้งค่ามันจะอยู่ตรงนี้ครับสามขีดตรงนี้นะครับคุณผู้ชมคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บในตรงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ผมได้มาปรับค่าไว้รอบหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันไม่มีการกระพริบเลยการตั้งค่าที่ผมปรับก็คือค่า อี วี ตัวนี้ครับผมค่า อี วี ตรงนี้มันก็คล้ายๆกับการชดเชยแสงเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมลองเลื่อนดูนะครับ โดยปกติค่า อี วี จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับคุณผู้ชมก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าเราเจอสภาวะที่เป็นหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์แบบนี้แล้วเกิดเอฟเฟกต์ที่มันเป็นคลื่นไฟแบบนี้นะครับให้คุณผู้ชมเข้ามาที่โหมดผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ลองเพิ่มค่า อี วี ดูครับ เพียงแค่บวก ศูนย์จุดห้าศูนย์ เนี่ยมันก็กำจัดเอฟเฟกต์การกระพริบของแสงฟลูออเรสเซนต์ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมเนียนมากๆนะฮะเดี๋ยวผมลองถ่ายดูนะครับปึ๊บ ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเราก็จะไม่เห็นคลื่นของแสงจากหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหากล้องถ่ายรูปนะครับแสดงเอฟเฟกต์ภาพเป็นคลื่นนะครับซึ่งเป็นผลที่เกิดจากแหล่งกำเนิดแสงที่เป็นหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมซึ่งมือถือของคุณผู้ชมอาจจะมีวิธีการตั้งค่าที่แตกต่างจากที่ผมสาธิตไปเล็กน้อยนะครับเข้าใจหลักมันง่ายๆก็คือการชดเชยแสงเพิ่มแสงขึ้นไปนะครับนิดนึงจนถึงระดับที่เอฟเฟกต์มันหายไปนะครับคุณผู้ชมแล้วก็กดถ่ายได้เลยนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของนายตึ๋งหนืดเหมือนเดิมนะครับผมแล้วนายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย